ครับผมโดนๆเถื่อห้างจิพอควายในตลาดซื้อขายโคกระบือโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมนะครับ เป็นควายดอน ผม เปิดไว้45เนาะ 45,000 บาทนะครับดอนดอน สีกล่องผมชัดบอลนะครับกำลังกินหญ้าเลี้ยมหญ้าดี พ่อแม่พี่น้องสนใจอยากเอาไปคุ้มฝูงนะครับ แต่สิแยกแต่คลิปกล้วยให้เลยนะครับ นี่ก็สิสูงอยู่ประมาณ125 เซนนะครับ125 เซน มันขึ้นทับได้ไปอ่านนี่
บ่ครับ ได้ปีนี้แหละครับ
ได้ปีแน่นะครับได้ปีแน่เอาไปเลี้ยงต่ออีกน้อยหนึ่งเนาะ
ครับผม ตกหน่อยอยู่ แข้งขาดีป่ะครับ
ครับ เพิ่นบอกว่าอ้ายว่าเป็น ลูกพ่อใด พ่
บ่ได้บอกครับผมบ่ได้ถาม
อบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ปกติขายกล้วยยังสี่ดูป่ะ
บ่
โดน
ดิ บ่เอาแตะงัวครับ
เอาแต่งัวนะครับมื้อนี้ติดกล้วยมานำตัวหนึ่งฝากพ่อแม่พี่น้อง ราคา45,000นะครับห้องไว้ให้พ่อแม่พี่น้องต่อรองเบิ่งแข้งเบิ่งขา ใส่ได้บ่นะครับมีอยู่ตัวเดียว งามสุดในสนามเลยนะครับมื้อนี้แพนกล้องไปทั่วแล้วนะครับ พี่น้องถ้าอยากมาเบิ่งควายก็บ่ค่อยมีนะครับตลาดนี้ก็ไปพ้อกันมื้ออื่นตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮาเลยนะครับ ถ้ามัก เบิ่งควายหลายๆนะครับอันนี้ทาง Buffaloes Thailand แฟนเพจในหอย48ฝากไว้1ตัวนะครับ ที่ตลาดซื้อขายโคกระบือ โคกสีทองหลางอำเภอวาปีนะ ไอ้ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
062
062
898
898
3872
3872นะครับในห้อย
ครับผมครับพี่ครับ
ครับผมงัวน้ำนะครับฝากงัวน้ำตัวน้อยนี่หลายเป็นไดไอ้นี่
เปิดไว้อัน16,500ครับ
16,500ตัวใหญ่
ตัวนี้เปิดไว้40,000ครับผม
40,000นะครับขอบคุณทีมงานหอยเป๊ปซี่หลายๆนะครับ16,500กับ40,000นะครับ กับ45,000นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับทาง Buffaloes Thailand แฟนเพจในหอย48นะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับมีคลิปดีๆเฮากับสิท้ายทำฝากพ่อแม่พี่น้องจังสี่เป็นประจำนะครับสำหรับตลาดซื้อขาย โคกระบือโคกสีเฮามื้อนี้มีโตเดียวเด็ดๆเลยนะครับเป็นโตผู้พร้อมนะครับ พ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลร้อยเอ็ดนะครับขันมาคุ้ยนี่รับรองว่าผิดหวังแท้นะครับมื้ออื่น สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับมีคลิปดีๆกับสิทายทำฝากจังสี่นะครับขอบคุณครับ